มีคอมเมนต์ถามหลาย ๆ อย่างว่า ในการเลี้ยงหนูนะครับทำยังไงถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับ ในการเลี้ยงหนูนะครับทำยังไงหนูถึงจะสุขภาพแข็งแรงนะครับ แต่พอไปหนูแปลกตามากครับ หนูก็คือสุขภาพแข็งแรงออกลูกดกนะครับ แล้วก็ขนสวยมากๆนะครับ แล้วก็แนะนำว่าเขาใช้อาหารวิตามินอาหารเสริมนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ผมว่า วิตามินหรืออาหารเสริมอะไรต่างๆผมว่ามันจำเป็นนะครับสำหรับคนเลี้ยงหนูที่เป็นธุรกิจใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแค่บ่อ2บ่อ10บ่อนี่ก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่า
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่ที่ฟาร์มนะครับ บรรยากาศวันนี้ตอนช่วงเช้านะครับ ก็เราก็มีโอกาสนะครับ ได้มานั่งทำคลิปนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าว่างนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ มีคอมเมนต์ถามหลาย ๆ อย่างว่า ในการเลี้ยงหนูนะครับทำยังไงถึงจะประสบผลสำเร็จนะครับ ในการเลี้ยงหนูนะครับทำยังไงหนูถึงจะสุขภาพแข็งแรงนะครับ หลังจากที่ผมไปซื้อหนูเนาะลูกฟาร์มมาจากหลาย ๆ ฟาร์มบางฟาร์มก็หนูสุขภาพดีแข็งแรงสมบูรณ์บางฟาร์มก็หนูสุขภาพไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่แข็งแรงนะครับ ก็จริง ๆ ก็ในการเลี้ยงหนูครับมันขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมคนเลี้ยงอาหารและก็อะไรต่างๆนะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับไป ซื้อหนูที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ไปเป็นรอบที่2เนาะครับ รอบแรกอ่ะผมไปก็คือหนูของลูกฟาร์มท่านนี้ก็คือค่อนข้างจะไม่สมบูรณ์นะครับ สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ หนูขนร่วงนะครับเนาะแล้วก็ออกลูกไม่ค่อยเยอะนะครับ ประมาณเลี้ยงมาหลายเดือนแล้วก็หนูไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนูตอนนี้คือมีปัญหานั่นนู่นนี่เราก็แจ้งไปตามเกรดของเราที่เรารับนะครับ ว่าหนูเท่านี้เกรดไซส์ไม่ได้นะครับเขาก็เลยปรับปรุงแก้ไขนะครับพอรอบ2เอาโทรไปให้ซื้ออีกผมก็เข้าใจว่าหนูท่านนี้ก็น่าจะปกตินะครับ น่าจะไม่สวยเหมือนเดิมนะครับ แต่พอไปหนูแปลกตามากครับ หนูก็คือสุขภาพแข็งแรงออกลูกดกนะครับ แล้วก็ขนสวยมากๆนะครับ แล้วก็หนูแค่2เดือนกว่าๆก็น้ำหนักเกือบ5ขีดนะครับ เป็นบางตัวนะครับเนาะแล้วถามเขาว่าทำไมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรทำไมถึง หนูสุขภาพดีขึ้นนะครับ เขาก็แนะนำว่าเขาใช้อาหารวิตามินอาหารเสริมนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ผมก็เลยไปสั่งผลิตนะครับ จากร้าน จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ปรับปรุงตัวยานิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ตรงกับหนูมากขึ้นนะครับเนาะจากนั้นผมก็ลองทดลองใช้4เดือนนะครับ4เดือนแล้วก็หนูจากผมก็คือตอนนี้หนูที่ฟาร์มทั้งหมดนะครับ ประมาณ 3,000 ตัวนะครับ ปกตินะครับเฉลี่ยตายนะครับวันละ 5-10 ตัวนะครับ เฉลี่ยนะครับตายวันละ 5-10 ตัว บางวันก็ไม่มีบางวันก็ 20 นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า หนูล็อตนั้นนะที่เราเอาเข้ามาจากฟาร์มอื่นนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรนะครับแต่ตอนนี้ก็คือหลังจากใช้ตัวนี้มา4 เดือนนะหนูเริ่มสุขภาพขึ้นดีเรื่อยๆครับหนูจะขนดำเงางามนะครับขนดำเงางามกินอาหารได้เก่งนะครับหนูก็อัตราการตายลดลงมากนะครับจาก 5-10 ตัวเหลือประมาณ 1-5 ตัวไม่เกินนี้นะครับในแต่ละวันนะครับเนาะนะครับก็รู้สึกดีนะครับก็เลยเอามาบอกต่อนะครับ ผมว่า วิตามินหรืออาหารเสริมอะไรต่างๆว่ามันจำเป็นนะครับสำหรับคนเลี้ยงหนูที่เป็นธุรกิจใหญ่ๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงแค่บ่อ2บ่อ10บ่อนี่ก็ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราดูแลได้ทั่วถึงนะครับแต่ถ้าเราขยายเมื่อไหร่เป็น100บ่อ50บ่อหรือ200บ่อหรือ1,000บ่อเมื่อไหร่นะครับคือค่าเฉลี่ยของปัญหามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยิ่งทำเยอะนะครับปัญหาก็ยิ่งเกิดเยอะนะครับแต่เราต้องหาวิธีป้องกันนะครับไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราป้องกันไว้เนี่ยก็คือมันก็จะดีกว่าเดิมนะครับ ก็ เอาไปลองดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไงนะครับมันเป็นอย่างไรก็มาแบ่งปันกันได้นะครับว่าไอ้หนูที่หลังก่อนที่เราไม่เคยใช้ตัวนี้แล้วมาใช้ตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับสำหรับผมก็ทดลองมาแล้วก็รู้สึกว่าใช้ดีครับผม ตอนนี้เราก็กำลังเติมน้ำนะฮะน้ำก็จะเป็นน้ำบาดาลนี่ฮะปกตินะครับ ยาโดยทั่วไปวิตามินทั่วไปนะครับจะอยู่ได้แค่4 ชั่วโมงนะครับในการเติมเราต้องเติมช่วงเย็นเพราะว่าหนูจะกิน น้ำช่วงเย็นนะครับแต่ถ้านะครับ ใช้ยาตัวนี้นะครับมันจะอยู่ได้ถึง24 ชั่วโมงแสดงว่าเราสามารถเติมตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้นะครับนี่ครับวิธีการใช้ก็คือนี่ครับ เราจะใช้ตัวนี้ครับสลิงนะครับนี่ครับสลิงตัวนี้นะครับนี่นะครับสลิงตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ1 cc นะครับ จะใช้นะครับได้ถึง 2-4,000 ลิตรแสดงว่าตอนนี้ครับน้ำตัวนี้ประมาณ20 ลิตรได้นะครับประมาณ20 ลิตรได้นะครับผมจะเติม2 cc นะครับปกติก็1 cc เท่ากับ20 ลิตรแต่ผมจะเติม2 cc เพื่อความเข้มข้นนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือนี่ครับปริมาณครับเราใช้นี่ฮะ ดูดขึ้นมานะครับนี่ฮะนี่ครับ นี่คือ2 cc ครับเนี่ยเท่านี้ฮะต่อน้ำ20 ลิตรเราก็ใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับ นี่ครับ ง่ายมากครับ ล้างหน่อยครับ สีออกแดงๆนะครับนี่นะครับออกแดงๆแบบนี้หนูจะได้กินน้ำแดงนะครับนี่แบบนี้นะฮะ ก็คือส่วนสีที่เป็นแดงๆอ่ะจะได้รู้ว่าเราได้เติมหรือไม่เติมนะครับพวกสีนะครับจริงๆวิตามินมันไม่มีสีหรอกครับ แต่ว่าที่เขาใส่สีมาเพื่อให้รู้ว่า เนี่ยฮะเราได้เติมไปแล้วนะครับ
กด subscribe ให้หรือยัง